มาเริ่มต้นวันสบายๆแบบนี้นะคะ กับเรื่องน่ายินดีของพระเอกซุปตามาริโอ เมาเลอร์ค่ะ มีแฟนคลับที่เมืองจีนเนี่ยเหินฟ้ามาสบตาถึงบ้านเราเลยเลยค่ะ
เพราะพระเอกพันล้านมาริโอ เมาเลอร์เป็นซุปตาชาวไทยที่แฟนคลับตี๋หมวยแดนมังกรกรี๊ดกราดเป็นอันดับแรกๆนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงดึงหนุ่มโอ มาเป็นส่วนหนึ่งในงาน Amazing Happiness You Can Share ซึ่งให้ผู้โชคดีชาวจีน 6 คน ซึ่งชนะการประกวดภาพถ่ายในหัวข้อสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่อยากไป ได้มาสบตากับหนุ่มโอ ดาราขวัญใจของพวกเขากันอย่างใกล้ชิด ซึ่งหนุ่มโอเองก็ดีใจและปลื้มไม่น้อยค่ะ ที่แฟนคลับชาวจีนยังคงติดตามผลงานของตนอยู่ และครั้งนี้ก็ถือว่าพิเศษสุดๆ ที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับแฟนคลับชาวจีนอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
มีแต่แบบได้ไปทำงานที่นู่นไปถ่ายงานไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสแบบถ้าเป็น meet and greet จะน้อยมากครับมีทานข้าวแล้วก็เลี้ยงมีอาหารไทยแล้วก็ให้เขาได้ ลองได้ลิ้มรสอาหารไทยไงเดี๋ยวโอก็จะช่วยเขาแนะนำเขาอะไรเงี้ยครับ
ขณะที่สาวหมวยจากแดนมังกรที่ได้เหินฟ้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ก็ฟินลืม เพราะนอกจากจะได้มาเที่ยวเมืองไทยแล้ว ยังได้มาสบตาพระเอกหน้าใสขวัญใจของตัวเอง พร้อมกับเผยว่าปลื้มหนุ่มโอมาได้ 4 ปีแล้วละค่ะ ตั้งแต่ได้ดูหนังเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก และแม้จะเคยเจอหนุ่มโอเมื่อครั้งไปทำงานที่เมืองจีน แต่ก็ยังไม่ฟินเท่ากับครั้งนี้ ที่ได้มาสบตาใกล้ชิดและสัมผัสตัวเป็นๆซึ่งก็ทำเอาประทับใจสุดๆ เพราะหนุ่มโอให้ความเป็นกันเองจนรู้สึกรักพระเอกไทยคนนี้ขึ้นอีกหลายเท่าเลยละค่ะ
有点不敢相信， <laughs> 不真实的感觉。
的跟马料相处的模式有点像跟邻家大哥哥相处的模式，他特别的亲切，然后平易近人。
ด้านรองผู้ว่าการด้านนโยบายและแผนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เผยว่า นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการท่องเที่ยวประเทศไทยเชิงรุก ซึ่งต่อยอดมาจากการจัดกิจกรรมต่างๆทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวจีน หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเพิ่มขึ้นกว่าปีก่อนนับล้านคนค่ะ โดยยอมรับว่าดาราเป็นแม่เหล็กใหญ่ที่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างได้ผลค่ะ
เป็นจุดหนึ่งในการกระตุ้นให้คนจีนโดยเฉพาะคนจีนที่เรียกว่ากลุ่มวัยรุ่น ให้มาสนใจประเทศไทยก็เป็นถือว่าเป็น Celebrity Marketing เครื่องมือหนึ่งในการที่ทท.ใช้ดารา ดึงดูดความสนใจฮะ
นอกจากนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังเตรียมเดินหน้า โปรโมทการท่องเที่ยวไทยในเมืองต่างๆของประเทศจีนมากขึ้นด้วย และอาจจะมีดาราร่วมเดินสายไปด้วย เพื่อจูงใจให้ชาวจีนอยากเดินทางมาเที่ยวบ้านเรามากขึ้นค่ะ
มา